มาแล้ว มาแล้ว โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศ สุดยอด สุดยอด สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ มาเบิ่งสามพ่อลูกนี่เพิ่นเฮ็ดหยังนอ ไปไป โอ้ นี่เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับนะ ซึ่งก็เป็นอ่างที่รับน้ำฝนนะครับ ว้าวว้าวว้าว เฮ้อ หลุด โอ้
เรียบร้อย
เขาเอิ้นอ่างหยังอันนี้ ฮะ ห้วยน้ำเต้า อ๋อ เอาอีกท่อหนึ่งบ่ลุงสี สองท่อบ่ อ๋อ เดี๋ยวมาดูวิธีการลุงสีนะครับนะ ว่ามีวิธีการยังไงนะครับ อ๋อ จะมัดผ้าแบบนี้บ่ เขาเอิ้นว่ากาลักน้ำบ่ อันนี้สีลักน้ำบ่ โอ้
ลักน้ำ
ทีมงานมุ่ยปุ้ยมาครับนะ ห้วย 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 บ่ได้ก็
ทีมงานมุ่ยปุ้ยมาลักน้ำเลย
โย มันสิไหวบ่นี่เหรอ
ไหว เอาเบิดนี่
แนวใดเนาะ คือว่ามันเนาะ นี่นี่นี่ครับ ใช้เชือกมัดผ้านะครับนะ ช่างซ่อนก็จะดึง ดึง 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 ลุงสีก็จะ นี่นี่นี่ นี่ผ้าตัวนี้นะครับ วิธีการเขาภาษาภาคกลางเขาจะว่ากาลักน้ำนะครับ เออ ภาษาบ้านเฮาสีลักน้ำ อ่ะ จะมีเชือก เชือกอีก นี่นี่นี่ เอามา แล้วก็เอาน้ำเข้าบ่ลุงสีนะ นี่ จะมีผ้าปิดไว้นะครับนะ นี่ จะเอาน้ำเข้าท่อก่อนนะครับ ลุงปานก็กำลังบังคับข่มเหงนะครับ เอาผมสิหลีกนะครับนะ เพราะว่าช่างซ่อนสิ เพิ่นสิแล่นมาระยะทาง แล่น 120 ครับ โอ้โห นี่ครับ
ได้อยู่
ได้บ่
เรียบร้อย
โอ้ ครับ ภาษากลางเขาเรียกว่ากาลักน้ำนะครับนะ อันนี้ลุงสีมาเฮ็ดแบบนี้เขาเอิ้นว่าสีลักน้ำแล้วนี่ ปลายมันต้องคมไว้แม่นบ่ลุงปาน ย่านมันเงื้อขึ้นเนาะ มันหลุดขึ้นมาแล้วก็ได้เป็น ได้มาดึงอีกแล้ว เป็นวิธีการที่แยบยลมากนะครับนะ เป็นไดช่างซ่อน
โอ้ย
เฮ็ดบ่อยบ่แบบนี้บ่
เฮ็ดตลอด
นี่ครับ น้ำจะเริ่มไหลลงนี้แล้วครับ ก็ส่งไปยัง
น้ำอยู่ตลอด
ส่งแล้วก็ลงไปทางใต้ไปแล้วเนาะ ครับ
ใส่เข้า
โดยปกติท่อนี่สิบ่มีน้ำเลยบ่ลุงสี ท่อนี่แหละ ต้องใช้วิธีนี้แม่นบ่จังได้น้ำ
ดีกว่าใช้น้ำมันครับ
อ๋อ บ่ได้ใช้น้ำมันเลย บ่ลงทุนหยังเลย
ครับ
น้ำก็มาลักเขาอีก
ครับ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สาม พี่น้องครับ อันจะไปบอกไผเด้อว่าผมมาน้ำในนี่ บ่ได้ได้ บ่ได้ได้ เป็นโทษ โอ้ย เทื่อแรก ผมก็จะเว้าเทื่อแรก ผมอันนี้ลุงสีมาตลอดกับลุงปานนะ กับช่างซ่อนนะ นี่ก็คือกุศโลบายนะครับนะ วิธีง่ายๆ โดยที่บ่ต้องใช้ค่า บ่มีค่าใช้จ่ายหยัง ไม้ก็ตัดมาแต่เฮือน บ่ลงทุนหยังเลย น้ำก็มาเอาอยู่ในเขื่อนในอ่างนี่แหละ ปกตินี่ฝนตกนี่ น้ำนี่สิฮอดไสลุงสีนี่
ลางปีมันก็เต็มครับ ลางปี
เจือนๆ นั่นแหละ
ฮะ
ผักว่างมันเจือนๆ
นี่เจือนๆ นี่เลยบ่ โอ้ ก็สิเหลือจากอันมอเตอร์ไซค์จอดนั้นประมาณ 2 เมตรเนาะ โอ้ แสดงว่าหลายอยู่ปกติ แต่ปีนี้ยังคือเก่า
มันแห้งเดียว
มันแห้งบ่
มันเหลือแต่พวกนั้นแหละ
ลุงสีได้มาหากินหาหยังอยู่บ่ในนี้ครับ
เด้ ผู้รัก ผู้รักผม
อ๋อ ลักกันนั่นบ่
ครับ
เขาลุง
นี่เฮือหาให้บ่
หากินลุงสีอยู่นี่แหละ
นี่บ่เฮืออยู่นี่ นี่เฮือใกล้ๆ นี่เฮือนี่
อ๋อ เฮืออยู่นี่เนาะ
ครับ จอดอยู่ข้าง
ไปยามแล้วบ่มื้อนี้
ยามแล้วครับ บ่ได้แล้ว
โอ้
เสร็จภารกิจ
เสร็จแล้ว
ครับ
ห้วย
ไปอาบน้ำบัดนี้
ถ้าลัดเอาน้ำมันบัดนี้
อ๋อ ไป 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 ไปนำเพิ่น ช่างซ่อนเด้อ เมือเองเลยเด้อ ข้อยบ่ไปนำเจ้าละ
ย่างชมวิว
ไปนำกัน อำลำ อำลำ พ่อเฒ่าลูกเขยครับ
นี่แหละครับ
นี่ โอ้ นี่เนาะ
เบ็ดตามของทุกอยู่คาเลยครับ
นี่ นี่ นี่ครับ
ขึ้นลายปลาลาย
นี่
ติดเบ็ด
ปลาเด้มาจากไสครับ
จักมาแต่ไสครับ มันมีน้ำ
อ๋อ ช่วงนี้คะแม่นนั่น เขามาแกว่งเบ็ดปลาค่อก็ได้เด้ครับ
ครับ ได้อยู่
เอ๊ะ ลูกปลาค่อนี่ได้หลายอยู่เนาะ ผมก็สิตามหลังสองพ่อลูกนี่ละไปครับ อ๋อ นี่ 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 สิลงมาในนี่เนาะ นี่เนาะ นี่ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับนะ ลุงสีก็ไป อันนี้ก็เป็นสวนมันอีกบ่องหนึ่งของลุงสีเนาะ โอ้ นี่ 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 มีเถียงน้อยอีกแล้วครับนะ
โอ้ย นอนเย็นสบายเลยแหละเถียง
โอ้ ลุงสีนี่มีเฮือนหลายเลยครับ
สามหลัง
โอ้โห โอ้โห เฮ็ดคือกันนะครับ ผมบ่ต้องเว้าหลายครับ เฮ็ดคือกัน เถียงนาลุงสีนี่ นะ เห็นบ่ครับ คอยเห็นริบๆ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ นี่ น้ำกำลังออกมาแล้วครับ ท่าจนเต็มบ่ลุงสี
ได้ครับ
ท่าจนเต็มบ่น้ำนี่ ไหลไปเลยบัดนี้ฮะ โอ้ มันก็จะส่งไปนะครับ FC นะ ไป ตามลุงสีไปผู้ ไปรีบๆ แล้วผู้ ลุงสีก็จะเป่งลงนี้แบบนี้ไหมวะ อ๋อ ป้านตัวพุ่นบ่หรือไง
ป้านขึ้นแล้วป้านนี่ไหล
ดูทางน้ำนะครับนะ นั่นๆๆ นะครับ ตรงนั้นจะเป็นคันอ่างนะครับ อ๋อ จะปิดทางนี้ไว้ โอ้ เป็นกุศโลบายง่ายๆ เลยครับ เป็นวิธีการง่ายๆ นะครับนะ ลุงปานมาแล้ว เดี๋ยวหลีก หลีก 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 อ๋อ น้ำจะไหลลงไปพุ้น นี่ก็จะเป็นไร่นานะครับ ญาติพี่น้องลุงสีนั่นแหละ ซึ่งก็เฮ็ดงาก็สิใช้วิธีการเดียวกันกับลุงสีนะครับ คือใช้วิธีการเอาน้ำจากอ่างเก็บน้ำอ่างนี้นี่ครับ จะมีท่อนะครับนะ ส่วนมากนาเพิ่น เพิ่นก็สิดัดแปลงเป็นแบบขั้นบันไดนะครับ ไล่จากสูงลงไปหาต่ำ ปล่อยน้ำจากไฮ่ที่สูงลงไปหานาที่ต่ำนะครับนะ ก็ปล่อยลงไปแล้วก็ปล่อยลงไปเป็นช่วงๆ เป็นไฮ่ๆ เต็มไฮ่นี่ก็ปล่อยลงไป เต็มไฮ่นี่ก็ปล่อยลงไป ก็สามารถแบ่งปันกันได้ ผู้นี้เต็มแล้วก็เอา ผู้ใหม่ก็มาเอานะครับ เดี๋ยวเราก็ตามลุงปานไปนะครับ เนี่ยครับ ก็น้ำมันก็จะมาออกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะปล่อยลงไปยังนาพี่เดือนและน้องหนูนาเลยนะครับนะ ซึ่งก็เป็นการแบ่งปันกันนะครับ ในชุมชนนะครับ ในท้องนานะครับ ซึ่งก็มีแต่ญาติพี่น้องนะครับ นี่ มันก็จะเป็นร่องลงตัวนี้ครับ เป็นร่องตัวนี้ ครับ ก็จะปล่อยลงไปนู่นเลยนะครับ ให้มีน้ำพอเพียงนะครับ กับการใช้งานนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาดูนะครับว่าวิธีการนะครับ น้ำบ่มีแล้วสิได้ใช้วิธีใดจึงเอาน้ำลงมาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ